ใครโดนโกงโดนเกรียนแวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังหา ID ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกสำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อพี่แนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกงผู้ติดตามมากกว่าถึง 200,000 คนมี ID ให้เลือกเริ่มต้น 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin และเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขาย ID ตัวเองรีบใช้เงินก็สามารถขายกับทางเพจได้เงินเลยทันที สนใจติดต่อเพจแอดมินต้น TP7 ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
ผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกข่าวสารอีกแล้วนะครับนะนี่อยู่ในเซิร์ฟไทยนะไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับผมนะก็เขาเรียกว่าอะไร มันมีกิจกรรมนะครับนะซึ่งคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะครับวันที่แบบเป็นโอเมน1คูปองนะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นกิจกรรมนะที่แบบประกาศใน YouTube นะครับทุกคนคือแบบว่าพวกเพจอะไรอย่างงี้คือไม่มีประกาศเลยทั้งนั้นนะครับผมก็เลยแบบเฮียเกินนึกว่า bug นะครับนะแต่ก็มีน้องคนหนึ่งเข้ามาบอกครับว่ามันไม่ใช่ bug พี่นะมันคือกิจกรรมของเขานะแต่รอบนี้นะมีเป็นของบายจ้านไปเรียบร้อยแล้ว1คูปองนะครับผมทุกคนดูดิเอ๊ะกิจกรรมดีๆอย่างงี้ผมว่ารีบจัดนะเดี๋ยวผมเติมเลยละกันนะ1 10 บาท <laughs> ไม่น่าเอาจริงว่าคลิปที่แล้วผมไม่น่าแบบ ใช้10คูปองรวดเดียวแหละ ผมไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะมีอะไรบ้างนะโอเคผมขอได้แบบซื้อแป๊บนึง โอเคฮะ ผมว่าคุ้มนะ1คูปองเอง โอ้ไม่ใช่หรอกขี้เกียจแบบเก็บสะสมฮะเขาเรียกอะไรเก็บสะสมตัวละครโอ้ยโอ้อันนี้แจ้งเตือนโอเค Shopee ฮะผ่าน Shopee โอเคซื้อเลย1คูปอง คุ้มยังไงผมว่าก็คุ้ม เนี่ยเก็บตังค์28,000นี่ไปซื้อตัวอื่นดีกว่าฮะด้วยเอเลนดอร์แม่งก็ลดอ่ะทุกคนดูดิ จากเขาเรียกอะไร20,000เหลือ 14,000นะมันกิจกรรมอะไรวะช่วงนี้ ดูดิ ลิกเตอร์ด้วยทุกคน ลิงก็18,000เอ้ยผมมีตังค์20,000ซื้อตัวอะไรดีวะตัวอะไรคุ้มสุดวะทุกคนที่แบบว่าไว้ใช้แต่แรงอะ เอาใจจริงผมอยากซื้อซิลนะซิลผมว่าเล่นง่ายสุดละจริงๆปะ แม่งโดดดึงๆอะ <laughs> โอเคอะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะว่ามันประกาศในไหนกันผมว่าน่าจะประกาศใน YouTube เหมือนเดิมนะผมว่า โอเคในที่สุดผมซื้อละ นี่ไงคือมันมาประกาศใน YouTube จริงด้วยทุกคนดูดิเฮ้ยไม่ทำมันต้องประกาศใน YouTube ว่าในเพจมึงไม่ประกาศว่าไม่เข้าใจนะก็จะมีแบบหลายตัวเลยนะที่แบบลดนะครับดูดิฮะมีนาคอสลอเรียวแล้วก็มีโจ๊กเกอร์นะแล้วก็มีลูอี้นะครับแล้วก็มีไอรินะฮะราคา69คูปองนะครับผมนะฮะก็คือแบบราคาลดเหรียญอีก 50% นะครับผมนะแล้วก็ไอ้ skin ต่างๆนะครับผมนะ skin นี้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 นะราคา249นะครับผมนะแล้วก็ใบจ้านั้น1คูปองนะครับผมนะคือแบบไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่ไปประกาศหน้าเพจวะเหี้ยกูไม่เข้าใจนะเขาน่าจะแบบโปรโมทแบบให้คนมา เขาเลยกดติดตาม YouTube ป่ะนะฮะเดี๋ยวไปดูหน้าเพจกันดีว่ามันประกาศป่ะ โอเคฮะนี่เราก็มาอยู่หน้าเพจ ROV นะก็อย่างที่เห็นนะคือแม่งคือ <laughs> เขาไม่ประกาศหน้าเพจวะก็ไม่เข้าใจ ไม่ประกาศใน YouTube ทุกคนนะตอนแรกตอนที่แบบราคาโอเมนมัน bug อะผมเอ้ยไม่ใช่ bug ราคาโอเมนมัน1คูปองอะผมก็นึกว่า bug เว้ยทุกคนนี่มันไม่ประกาศนะเอ้ยนี่ไงประกาศ เฮ้ยนี่ไงเห็นละนี่ไงเขาประกาศนี่หว่าเนี่ยกูมั่วแล้วทุกคน แต่ของโอเมนไม่ประกาศนะ ใช่ไหม ของโอเมนมันประกาศเมื่อ6วันที่แล้วเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยทุกคนดูดิผมเลื่อนมาแม่งไม่เจอเลยทุกคนคือแบบผ่านมาที่13 มิยอแล้วดูดิ ของโอเมนไม่ประกาศทำไมประกาศของไบจันวะเฮียงงวะหรือมันประกาศวะผมไม่เห็นจริงๆนะเว้ยทุกคนดูดิ กลับอยู่ใน ROV นะครับผมนะผมขออนุญาตแบบไปลองขับดิผมไม่เคย โอเคครับมาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยฮะ คือก่อนที่เราจะไปเล่นไบจันนี่คือเราต้องแบบ ฝึกขับรถในนี้ก่อนหรือเปล่าวะผมว่าน่าจะต้องฝึกขับรถว่ามีใบขับขี่อะ <laughs> ดูดิ แล้ว combo มัน combo ยังไงนะตัวนี้ อุ้ยเชี่ยอย่างพิ้วดูดิโอ้ยเชี่ย อุ้ยโอ้ชนป้อมไม่ได้ด้วยเหรอตัวนี้ combo มันยังไงนะ ต้องลงรถแล้วก่อนวะ <laughs> combo มันไงวะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อ๋อมันได้2รอบเหรอ skill 2เดี๋ยวผม ต้องชนอุ้ยเฮียยากละ โอเคอย่างงี้แล้วก็ combo อ๋อโอเคผมเข้าใจละ ก็คือแบบว่าขี่รถปุ๊บแล้วก็เขาเรียกว่า YOLO รถใส่มันแล้วก็ skill 1พุ่งใส่มันปะ ทำไม combo ไม่ติดสักรอบเลยวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เฮ้ยยากอยู่นี่ทำเล่นไป แล้วก็ YOLO ใส่มันแล้วก็ ulti เฮ้ยไม่มันต้อง skill 1ให้โดนพอดีปะหรือว่าต้องแบบ โดดลงก่อนแล้วก็ ulti วะ เอ้ยไม่เข้าเลยว่าโดดลงแล้วก็ skill 1วะแป๊บนึงนะ เฮ้ยนี่ไง โอเคฮะ ถ้าขอได้อยู่เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดู ต้องออก damage ดู ปิด cooldown ด้วย จะได้รู้ skill ไหนใช้ไปแล้วบ้าง โอ้ยไอ้เหี้ยโดนไถก่อน <laughs> โอ้ยโอ้โห เฮ้ยมันยากอยู่นี่ ผมเห็นแรงสูงเขาเล่นกันบ่อยมากอะตัวนี้ เหมือนมันจะกด for lane ได้นะตัวนี้นะครับทุกคนผมไม่รู้กดได้จริงเปล่านะเห็นเขาว่ากัน อุ้ย YouTube ลืมปิดแจ้งเตือน เฮ้ยแม่ง ผมว่าเอาเทนอยู่นิ่งก่อนดีกว่าวะ เฮ้ยชนก็มี damage เหรอเมื่อกี้โอเคแล้วก็ skill หนึ่งนี่ไง ประมาณนี้นะผมว่าตัวบางน่าจะตายเลย โอเคนะเอาไว้สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองชนได้มี damage วะแบบชนคลิปมีวะเฮีย damage ละพันเลยโคตรโหด <laughs> ดิฟเลยโอเคอะ bye ผม